สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำแพนเค้กสูตรเร่งด่วน แล้วสูตรนี้ง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีก็ได้ทานแล้ว แถมตัวแพนเค้กนะคะ มีความนุ่มฟูมากๆ ทุกคนจะเห็นนะนี่ทำง่ายสุดๆไปเลยค่ะ เหมาะกับชั่วโมงเร่งด่วนตอนเช้าๆ หรือใครนะคะ จะทานกับไอศครีม สูตรนี้ก็แนะนำมากๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากแป้งนะคะ วันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อย กรัม เราจะมาร่อนเขาหนึ่งรอบนะคะ ในส่วนของใครที่ใช้แป้งเค้กหรือว่ามีแป้งเค้กใช้ได้เหมือนกัน สองร้อย กรัม ไม่จำเป็นต้องร่อนนะคะ พอดีว่าเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เราอยากได้ความนุ่มเบาของแป้งนะคะ ก็เลย ร่อนสักหนึ่งรอบนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะใส่ตัวผงฟูลงไปด้วย สิบ กรัมค่ะ ร่อนไปพร้อมกันเลยแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ร่อนเรียบร้อยแล้วก็ คนสักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็พักตัวแป้งไว้ก่อนค่ะ ส่วนผสมต่อไปก็เป็นไข่ค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่สองฟองนะคะ ก็จะมาตอกไข่ก่อนเลย ใบที่สองแนะนำให้ตอกแยกแล้วค่อยเอามารวมกันนะคะ เพราะว่าเผื่อเขาเสียเนาะ จากนั้นก็ตีไข่ค่ะ ตามด้วยเนยจืดละลาย ยี่สิบ กรัมค่ะ เนยละลายแนะนำปล่อยไว้ให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ ค่อยเอามาใส่นะ ถ้าใครใช้เนยเค็มลดตัวเกลือลงนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มซันควิดค่ะ สิบ กรัม ในส่วนของน้ำส้มซันควิดถ้าใครไม่มี ใช้เป็นกลิ่นส้ม กลิ่นวานิลา หรือจะเป็นน้ำเลมอนแทนได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม ในส่วนของคนที่ใช้ตัวกลิ่นวานิลานะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ถึง สิบ กรัม ตามตัวน้ำส้มซันควิดนะคะ ใส่เล็กน้อยก็พอค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็จะนำเขานะคะ ไปเทใส่ในแป้งที่เราพักไว้นะคะ เทลงไปเลยแบบนี้ ก็ค่อยๆตะล่อมนะคะ ส่วนผสมให้เข้ากัน ระหว่างนี้เราก็จะใส่ตัวนมจืดนะคะ ลงไป หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อกี้เราลืมใส่เกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครใช้เนยเค็มก็ให้ลดตัวเกลือส่วนนี้ออกได้เลยค่ะ พอเราคนเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำเขาไปกรองอีกสักหนึ่งรอบ เพื่อความเนียนของตัวแป้งนะคะ เผื่อว่ามีเศษแป้งไม่ละลายเนาะ นี่ค่ะ ก็เทลงไปบนตะแกรงแบบนี้เลย ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้ตัวส่วนผสมนะคะ เขาลงไปตะแกรงง่ายขึ้น ขูดด้านล่างด้วยนะคะ เพราะบางทีอาจจะมีแป้งติดมาแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แป้งแพนเค้กของเราแล้วค่ะ นำแป้งของเราไปลงกระทะกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้กระทะแบบนี้เราจะใช้ไฟอ่อนสุดเลย ถ้าใครใช้กระทะแบบนี้เหมือนเรานะคะ แนะนำเลยให้ใช้ไฟอ่อนสุดๆ เพราะว่าเขาจะร้อนนานมากๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแพนเค้กไหม้นะ หรือว่าถ้าใครใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ก็ให้เร่งไฟขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยัง ใช้เป็นไฟอ่อนอยู่นะ นี่ค่ะ ก็ทาน้ำมันลงไป เวลาเราจะใส่แพนเค้กนะคะ ก็แนะนำให้คนทุกครั้งเลยนะ ก่อนหยอดลงไปในกระทะนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปประมาณสักครึ่งหนึ่งก็พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นมาอีก เห็นไหมคะ กระทะอันนี้คือเขาร้อนเร็วมากๆ ฟองเริ่มขึ้นแล้วค่ะ พอเราหยอดเขาเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ตัวไม้จิ้มฟันนะคะ หรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นค่อยๆแกะข้างๆแบบนี้เพื่อไม่ให้เขาติดค่ะ จะเห็นได้ว่าเริ่มจะเกรียมแล้วนะคะ เพราะว่าเขาร้อนไวมากจริงๆ ถึงแนะนำนะคะ แล้วก็ย้ำเลยว่าให้ใช้ไฟอ่อนสุดๆสำหรับกระทะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ประมาณสักสามสิบวินาทีค่ะ ผ่านไปสามสิบวิเห็นไหมคะว่าฟูขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็จะกลับด้านเขาเลย จะเห็นได้ว่าตัวแพนเค้กนะคะ อาจจะสีเข้ม เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ตัวกระทะอันนี้เขาจะร้อนมากๆนะคะ แล้วก็ร้อนไวสุดๆไปเลย แต่ว่าไม่ไหม้นะคะ อาจจะเป็นสีเกรียมเฉยๆ เราก็จะมากลับจนเสร็จเลยนะคะ หลังจากที่กลับเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราค่อยๆเช็คค่ะ นี่ก็ขยับไปขยับมานะคะ เพราะเขาใช้เวลาไม่นานค่ะ เขาก็สุกแล้วสำหรับแพนเค้กตัวนี้นะคะ ระหว่างนี้ก็ให้เช็คด้านล่างด้วยค่ะ อย่างที่บอกว่าสุกไว นี่อันนี้คือได้แล้วนะคะทุกคน แป๊บเดียวเองประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีเขาก็สุกแล้วค่ะ ถ้าไม่มั่นใจนะคะ ก็ให้ใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มดู ไม่มีของเหลวติดมา แพนเค้กของเราสุกแล้วค่ะ นี่ทำง่ายมากๆ ได้ทานแล้วค่ะ นำแพนเค้กของเราไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าฟูสุดๆไปเลยค่ะทุกคน ใครนะคะจะทานกับน้ำผึ้ง จะทานกับกล้วยนะคะ จะเป็นกล้วยหอม หรือจะทานกับวิปครีม ไอศครีม ทานได้หมดเลยค่ะ ทำง่ายแถมอร่อย ฟูสุดๆนะคะ ชั่วโมงเร่งด่วนตอนเช้าๆ ถ้าใครยังหาเมนูไม่ได้แนะนำตัวแพนเค้กตัวนี้เลยค่ะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ